สวัสดีทุกคน วันนี้ฉันก็จะมาตอบคำถามให้ทุกคนนะคะ ซึ่งวันนี้ก็ฝนตกอีกแล้วค่ะ คุณผู้ชมบางท่าน <laughs> ถามเข้ามานะคะว่าฉันเนี่ยอยู่ในประเทศไทยหรือเปล่านะคะ ฉันเก็บไว้แบบตรงๆนะคะ ซึ่งฉันก็ตอบไปหลายครั้งแล้วนะคะ ว่าฉันนั้นอยู่ในประเทศไทย แล้วก็ถามเข้ามาว่าอยู่แห่งไหนของประเทศไทยนะคะ อุ้ยฉันงงมากเลย ฉันถ่ายคลิปทีไรฝนก็มาตลอดเลยนะคะ <laughs> ฉันขอกลับบ้านก่อนค่ะ <laughs> นั่นก็คืออยู่ในเชียงรายนั่นเองนะคะ แล้วก็มีคำถามเข้ามาอีกนะคะว่าทำไมอยู่ประเทศไทยแล้วพูดไทยไม่ชัดสักทีนะคะ โอ้ ฉันก็งงมากเลยค่ะทุกคน ว่าฉันนั้นอยู่มาตั้งแต่เด็กนะคะ แล้วทำไมพูดไม่ชัดสักที เดี๋ยวก่อน และฉันก็อยากจะบอกทุกคนว่าฉันพยายามมากแล้วนะคะ แล้วก็ได้แค่นี้ละค่ะ ฉันก็งงมากว่าฉันแบบ โอ้ ฉันลืม ฉันขอคิดก่อน โอเค เวลาฉันถ่ายคลิปทีไร ฟ้าก็ไม่เป็นใจตลอดเลย งั้นฉันก็ขอลาไปเท่านี้ก่อนนะคะ ไปแล้วค่ะ